พี่ดีสิแม่มาเด็กกับไม่เมื่อนั้นเด็กกับไม่ยาก กินเขาเขาไปกินเขา
อันไล่หนึ่งหายไปไปค่ะว่าแม่เปิดไล่สองไล่ หายไปค่ะเพราะใส่โทรศัพท์ต้าวหยองไล่ค่ะ ในเพจ
เปิดไล่นี่นั่น
เตี้ย เตี้ย
เลยครับ
อ้าว
ลูกไปกินข้าว
แปลว่าต้องให้แบบไหนก็ต้องเสร็จสิ้นอันนี้เออ
เพราะอันนี้จะ
โอเคโอเค
สวัสดีครับสั่งเอาเลยนะลูกใครจะเอาอะไร
ยังไม่เปิดค่ะ ยังไม่ปิดเลยค่ะตอนนี้ปิดยังคะไลฟ์หนึ่งของแม่ปิดยังคะ แม่ตัวแรกแม่ไล่นะโทรศัพท์แม่เน็ตมันบ่หลายก็เรียกโทรศัพท์ต้าวหยองมาไล่ค่ะ บัดนี้แม่ติ๋มเลยปิดทั้งพุ่นบ่เป็นปิดแล้วคือผู้ใดเห็นแม่ติ๋มไล่สองอันแจ้งมาในเด้อค่ะสิได้ปิดถือปิดแล้วใช่ไหม ค่ะบรรยากาศ มีบ่ถามเพิ่นดูถามเพิ่นว่ามีบ่ถามเพิ่นว่ามี นั่นล่ะ กลุ่มป้าป้ายังไม่มา สวัสดีค่ะอ๋อปิดแล้วขอบคุณมากค่ะ ให้เบิ้งบรรยากาศรีสอร์ทไปเนาะค่ะเนาะลูกๆกินข้าวเดี๋ยวเดี๋ยวจะกินข้าวโปมก็สิว่ากินบ่รอ แม่ได้ไปทางนี้ก่อน สวัสดีค่ะตอนเช้า อยู่รีสอร์ทยังไม่ได้อาบน้ำกันเลยค่ะแต่ว่าหนุ่มๆเขาอาบแล้วเขา เขากำลังกินข้าว
ยังไงแม่มีอยู่ข้างนอก
แล้วหนึ่งข้าวเหนียวบัดนี้เขาสิหนึ่งข้าวเหนียวกินกับสมเนื้อโอ้ยน้ำลายไหล โอ้ยอยากแห้งเลยเว้ยเนาะหิวข้าว เอาสมเนื้ออยู่ข้างนอกยันหมาเอาไปเด้อบาด เอาแม่เอาหุงมาอยู่ประเดี๋ยวสักแต่แม่เอามาหมดเนี่ยพวกมาหมด
กินไก่หมูไม่ได้บอกนะร้าน
เตี้ย กินยังมื้อเช้าเตี้ยเดี๋ยวหนึ่งเขากัน
เศร้าอะไรแล้วก็มารับเรื่องแน่ๆ
เอาเอาเอ๊ะไรก็หำเอาเดี๋ยวรับกัน เอา ไปไปเอา ฮัลโหลจ้าแม่
สวัสดีครับสวัสดีนะครับพี่พี่แม่แม่ ที่รักทุกคนนะครับวันนี้ก็ยังอยู่รีสอร์ทครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้ลูกๆก็นอนกันอยู่ที่นู่นเนี่ยครับเป่าเค้กกันอยู่ที่ลาน ลาน งานกิจกรรมที่เขาใหญ่ แต่เช้านี้ลูกๆเลยมาอาบน้ำที่รีสอร์ทนะครับอาบน้ำที่รีสอร์ทเดี๋ยวก็จะออกไปซ้อมกันต่อครับเดี๋ยวก็จะออกไปซ้อมกันต่อ ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณกำนันหนุ่มนะครับ ตำบลสีหมูหรือหมูสีก่อน เขาไม่เปิดลูก ไม่เปิด มันธรรมดาเขาไม่เปิดวันนี้เขาไม่เปิด
เอาลูกๆใส่แบนยัง
ใส่แล้ว
เอ๊ะนี่แน่นอนขอสารได้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเช็คดูก่อนเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยให้คำตอบ สวัสดีครับทุกคนนะครับตอนเย็นมาเด้อพี่น้องเด้อใครอยู่ใกล้มาในบ้านละ สี่ร้อยรายชื่อแล้วครับพ่อขอบคุณมากนะครับสี่ร้อยรายชื่อแล้วตี ขอบคุณมากนะครับ
เดี๋ยวสิฝันให้กินตาเศร้า
สวัสดีครับวราพรสุขสวัสดิ์เกิดลูกตาขอบคุณมากนะครับที่ไหนครับพ่อสถานที่ตอนนี้ตอนนี้อยู่ที่อ่า อะไรนะคอรีคอรีวิลล่าครับ คอรีวิลล่ารีสอร์ทเขาใหญ่ครับเป็น รีสอร์ทของกำนันหนุ่ม สีหมูตำตำบลสีหมูหมูสี <laughs> ตำบลหมูสีไม่ใช่สีหมู ครับปากช่องนะครับ แล้ววันที่สิบสี่เราก็จะมาอีกรอบหนึ่งนะครับวันที่สิบสี่เราก็จะมา อ่าโมนันซ่าเป็นการจัดภายในของบริษัท อ่า ที่ลูกเต้าไป ตอน อ่า วันเดอร์สมายนะพี่น้อง บริษัทยาสีฟันวันเดอร์สมายนะครับ วันที่สิบสี่ก็สิได้มารับเพิ่น Happy Birthday ตาหนูอรัญญาขอบคุณนะครับแม่แพรพิมพ์วันเกิดเต้าแม่แพรพิมพ์มาทำงานที่นครพนมค่ะสุขสันต์วันเกิดเต้าขอบคุณมากนะครับแม่แพรพิมพ์ รัตนาพร สวัสดีพ่อและลูกสวัสดีนะครับมินตาขอให้มีความสุขมากๆรวยๆขอบคุณนะครับ ตอนนี้ลูกกำลังทานอยู่นะครับพ่อขออ่านแทนลูกนะอ้อค่ะถ้ามีโอกาสจะไปพักครับอ่าก็จะเปิดเป็นทางการก็คือน่าจะเป็นปีหน้า ปีหน้าน่าจะพฤศจิกาหรือเปล่าเพราะว่า ก็จะฉลองอ่าเปิดรีสอร์ทด้วยระเบียบวาทะศิลป์ก็จะมาลำด้วยนะครับที่เดิมนะครับ กุหลาบสุขสันต์วันเกิดครับลูกเต้า สายฝนสุขสันต์วันเกิดลูกเต้าอำนาจสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าอะไร ขอบคุณทุกคำอวยพรแทนลูกนะครับเดี๋ยวลูกก็จะไปไล่ขอบคุณอีกทีหนึ่งนะครับ ทีแรก
พ่อครับดูเสื้อตัวนี้ของเขา น้องแอบไปซื้อให้ตัวละเป็นหมื่นเลยพ่อ
ป้าป้าเจ้าพ่อ
พ่อก็รู้ได้ค่าประกัน
เจ้าพ่อกับว่ากล้าได้พ่อกับว่าได้ใส่แพงป่านนั้น ป้ามึงดูพี่น้อง
ของซื้อไส้ตัวละเจ็ดร้อย
มันซื้อเสียมันซื้อเสียอ้าย
ฝากอ้ายครับตัวเป็นหมื่นเลย
ตัวเป็นหมื่นว่าซั่น โอ้สายเปย์
ซื้อแต่ตัวเองเจ็ดร้อย
ซื้อไส้ของเจ็ดร้อย
เสียยี่ห้อหยังมันคือแพงเป็นหมื่นมันห่อได้ปะเนี่ย
เหาะได้
เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นครับแม่
โอ้ ต๊อก
ไม่มีตัวเดียวเลยนะนี่คือเอาออกมาจากญี่ปุ่น
ต๊อกบ่อย ก็บาทต๊อกนะ
ตาพี่ตาน้องรออยู่มากๆครับ สุขสันต์วันเกิดนะครับลูก เกษณี สวัสดีนะครับทุกคนสวัสดีสุขสันต์วันเกิดลูกชายขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกคำอวยพรนะครับ
เหมือนมังกรนะ ใช่ไหม
หมอ เป็น ปีศาจของญี่ปุ่นนั่นแหละปีศาจญี่ปุ่น
เอ๊ะนี่แหละมันเป็นต้นหอมฉลองส้มตำ
นี่คือรีสอร์ทหินอย่างเดียวนะครับรีสอร์ทหินอย่างเดียว ทุกอย่าง เกิดจากหินทั้งนั้น หินโพหินผุดขึ้นมา อากาศยามเช้าวันนี้ก็เย็นสบายดีครับตอนนี้ก็สิบโมงแล้วสิบโมงแดดยังตรงนี้ยังไม่มี แดดตรงนี้ยังไม่มี พอออกมาคือ เสียงมันหน่อยดิ เสียงก็เต็มแล้วนะ ตอนนี้ลูกหลานว่ามาพักที่นี่กันหมดนะครับ ที่แรกก็ทางรีสอร์ทก็ เอาห้องไว้ให้ลูกๆพระเอกนางเอกเรา แต่พอดีพระเอกนางเอกก็เกรงใจ กลัวส่งเสียง <laughs> ก็เลยขอกินบรรยากาศกลางเต็นท์ที่หลังเวที ก็เลยแค่ขอมาอาศัยอาบน้ำ ลงว่ายน้ำเลยลูกลงว่ายน้ำเลย หินล้วนๆครับพ่อกันลงรีวิวพี่น้องเบิ้ง พ่อสมควรนั่นแหละพี่น้อง นี่พ่อนอนห้องนี้พ่อนอนหลังนี้ พ่อนอนหลังนี้ หลังนั้นก็จะเป็น น้องสาว กับหลานๆ แม่ติ๋มถึงนอนห้องนี้ เพราะห้องนี้ เอ่อ ไม่ใช่แม่ติ๋มนอนห้องนี้ แล้วก็ห้องนี้ก็ลูกหลานอีกห้องหนึ่ง อีกสองห้องฝั่งโน้นก็จะเป็นห้องนอนของ ลูกหลาน กำนันลูกหลานกำนัน หลังนี้กับหลังนั้น โครงการก็จะทำตรงนี้อีกหลังหนึ่งนะครับโครงการก็จะทำตรงนี้อีกหลังหนึ่งว่างั้น นี่ตรงนี้ถัดจากหลังนี้ไปก็จะทำอีกหลังหนึ่ง แล้วก็เป็นด้านหลังอีกครับตอนนี้ค่อยเป็นค่อยไป สวัสดีนะครับเจนนี่สวัสดีลูกเจนนี่ อันนาน่ารักคาต้าท็อปนรากร ครับเห็นลูกๆรักกลมเกลียวสามัคคีกันก็เป็นอะไรที่ทำให้พ่ออุ่นใจแล้วก็ สบายใจมีความสุขครับ โดยเฉพาะรู้ว่าเออลูกๆศิลปินทุกคน เกือบทุกคน เก้าสิบเก้า เก้าสิบ เก้าสิบ เก้าสิบกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะศิลปินไป happy birthday บ้านพี่ท็อปหมด ครับเป็นภาพที่เออ ที่ประทับใจและเป็นการที่แบบว่าเออทุกคน เชื่อฟังพ่อ บอกว่าเอออย่าอย่าไลฟ์นะลูกนะอย่าไลฟ์อย่าให้อ่าคลิป ที่ มีความสนุกเฮฮา คือบางครั้งคนคนคอยจะผิดก็มีเนาะพี่น้องเนาะ เวลาลูกๆมีความสุข เฮฮาปาร์ตี้บางคนก็จะดึงไปสร้างประเด็นก็มี ดึงไปสร้างประเด็นก็มีนั้นสาวๆเพิ่งมา บีบีกับ บีบีกับ บีบีกับน้องฟิล์ม พี่กับน้องฟิล์มแล้วก็ใครอีก บีบีฟิล์มแล้วใคร อ๋อน้องป๊อปน้องป๊อป อ้าวน้องบี เป็นเพราะเสื้อผ้าหรือเป็นเพราะกล้องพ่อ
แต่หนูน้ำหนักลงนะ
หรือหนูมากับน้องฟิล์มเลยหนูเหมือนตัวใหญ่เลย เออ อืม สวัสดีนะครับทุกคนที่เข้ามานะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ใช่ครับนี่แหละคือความสุขของพ่อแม่ก็เหมือนเราเป็นพ่อเป็นแม่นะลูกเราพี่น้องเนาะถ้าครอบครัวเราถึงจะทุกข์ยากลำบากอะไรก็ตามแต่ถ้าพี่น้องรักกันกลมเกลียวสามัคคีกัน อ่า พี่น้องก็พ่อแม่ก็มีความสุขก็ไม่จำเป็นต้องรวยล้นฟ้าเพียงแต่ว่าเออสำคัญคือความอบอุ่นของครอบครัว อ่าเรามีลูกหลายคนลูกรักกันสามัคคีกัน อ่า ดูแลซึ่งกันและกันนะเป็นภาพเป็นเป็นสิ่งที่พ่อแม่ทุกคนก็มีความสุขพ่อก็เหมือนกันถ้าเห็นลูกๆรักกันสามัคคีกัน อ่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันคือไม่ต้องแบบว่าจับกลุ่มนินทาหรืออิจฉาตาร้อนกันคือพ่อจะสอนตลอดพ่อจะสอนตลอดสอนลูกตลอดว่าให้รักกันกลมเกลียวกันสามัคคีกันอย่าอิจฉาตาร้อนกันเพราะว่า อ่าไม่ใช่ว่าเออ เห็นคนนั้น มาลายเยอะ เอฟ ซี เยอะแล้วก็จะไปเผาไปใส่ไฟไปตือตีไข่ใส่ข่าวกันประมาณนั้นทำให้แบบว่า อะไรที่แบบว่ามัน ไม่น่ารัก พ่อก็สอนตลอดให้รักกันไว้ เดี๋ยวสิ่งดีๆก็เข้ามาแม่ๆก็จะเอ็นดูกันทุกคนเอง มา
ห้องใหญ่ไหมห้อง
ใหญ่ ใหญ่มากแล้วก็สูงด้วย
มันเป็นโถงเหรอครับ
ใช่โถงสูง
ไม่
พวกพี่ๆเขามาก่อน พวกพี่ๆเขามาก่อนไปแอบนอนอยู่ไหนไม่รู้
ไม่ได้แอบนอนบอกแล้วว่าผมนอนอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
แล้วก็ไม่ได้สั่งพี่เขาไว้ใช่ไหมว่าสั่งใคร
สั่ง พี่บี
สั่งว่า
พี่บีบอกว่าพรุ่งนี้เช้าจะเข้าไปอาบน้ำ
อ่า
แล้วก็นอนอยู่ตรงนี้นะ ข้างเต็นท์พี่เจมส์อยู่ตรงนี้พี่พี่ เอ่อพี่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปปลุก
อืม พี่บีก็เลยเริ่มปลุกเลย อ้าว ทักทายเป็นทางการหน่อยทักทายพี่ๆแม่เป็นทางการอะไรเนี่ย
Good morning everyone
แปลว่า
ไม่รู้
อ๋อไม่รู้ยังไง เอาไหว้ไหว้สวยๆขอบคุณแม่แม่
สวัสดี
เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะขอบคุณเป็นทางการอีกรอบหนึ่งนะพี่น้องเรื่องอ่าของขวัญวันเกิดรางวัลน้ำอ่าน้ำใจ กำลังใจวันเกิดนะครับเดี๋ยวให้เสร็จงานก่อนก็จะให้ลูก นี้อีกทีหนึ่ง ก็จะให้เวลาลูกทั้งวันเนี่ยนั่งอ่านรายชื่อพวกแม่ๆที่อ่าให้กำลังใจมานะครับ ก็จะให้ขอบคุณไป ทั้งวันเลยวันนั้นก็จะให้พี่น้องขอบคุณให้พี่น้องมา ดู มานั่งฟัง ครับเมื่อคืนนี้ก็พ่อว่าจะอยู่เป่าเค้กนั่นแหละ ก็เลยกลัวลูกๆเขาไม่สนุกกัน เพราะพ่อไปนั่งตรงไหนทุกคนก็เงียบแบบสงบเสงี่ยมมาก
ไม่เงียบ
ทุกคนไม่กล้าที่จะ อ่าแบบกระดุกกระดิก เขาเกรงใจพ่อ พ่อก็เลยต้องอาหาให้ลูกๆแบบมีความสุขกันพ่อก็เลยถือไม้รอบหนึ่งแล้วก็ อ่าออกมานอนที่รีสอร์ทก็มา
เดี๋ยวถามพ่ออยู่ว่าพ่อจะกลับตอนไหน
ก็มาคุยถามถามถามว่าพ่อจะกลับตอนไหนจะจะได้จะได้ลอยใช่ไหม
ไม่ใช่
เหรอ จะได้เฮฮากันใช่ไหม พ่อก็เลยมานั่งคุยกับกำนันอยู่ ที่นี่ครับตรงนี้เลยตรงหัวโต๊ะนี้เลย ว่ากำนันก็มาดูแล ว่ากำนันไม่ได้พักที่นี่นะครับอันนี้เป็นรีสอร์ทที่กำนันพักอยู่ในหมู่บ้าน ท่านเปิดไว้ให้รองรับญาติพี่น้องเพื่อนมิตรสหาย แต่ยังไม่ไม่ได้เปิดเป็นทางการครับ อันนี้ก็ลูกหลานอันนี้ลูกน้องสาวมาจากสวิต อันนี้ก็ลูกน้องอุ๋ยสองคนนี่ก็เพื่อนลูกน้องอุ๋ย สุขภาพแข็งแรงน้องต้าอาหนูอ่านกับแม่แม่หนูอ่าน จับด้วยพ่อตาไม่เห็นดี
เห็น Fish and Kid ค่ะ
โอ้ ชุดว่ายน้ำเหรอน่ะฮะ
ขอบคุณค่ะวันที่สิบเอ็ดมีอะไรไหมคะ
สิบเอ็ด สิบเอ็ดสิบเอ็ดบ้านตรีเหรอ
ใช่ครับ
ก็ถ้าไลฟ์ก็คงจะเป็นมือถือไลฟ์นะครับไลฟ์บรรยากาศให้พี่น้องได้เห็นแต่ กล้องใหญ่ไม่รู้ว่าจะได้ไลฟ์ไหม เดี๋ยวดูอีกทีนะครับ
วันนี้บันทึกเทปใช่ไหมครับ
วันนี้มันเป็นบันทึกบันทึกเขาไม่ให้ไลฟ์เขาให้เป็นบันทึก อืมแต่อยู่ในของเขาคืองามแท้
อะไรฮะ
เชือกเนี่ย พอใส่คือบ่ <laughs> ใช่นี่ไง
บอสสั่งมาเหรอครับ
<laughs> ของเขาคือจังส่งเรียบหรูแท้ อืม
Happy birthday เรียนไปใส่ก็มีแต่ Happy birthday เบิร์ดมือละมือนี้
ดีใจอะลูกแม่แม่ส่งรูปมาเยอะไหม
หนูยังไม่ได้เข้าไปดูเลยครับหนูโพสต์ทิ้งไว้
อืมก็ ไปดู ก็ไปเช็คว่าแม่แม่ก็เลยแต่ทุกคนก็คงเก็บไว้แหละ
พ่อก็เข้าไปดูสิ
หืม
พ่อก็เข้าไปดูสิครับ
ดูในอะไร
ในเพจครับ
บอกบอกให้แม่แม่ส่งในเพจเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อไม่ได้ส่งขึ้นจอใช่ไหม
บอกก็เลื่อนดู
มีกี่คนที่เข้าส่งเข้ามา ก็จะมีแม่สุพีส่งมาแฟนคลับตัวยงก็จะมี
เราจะได้อ่านรายชื่อสี่ร้อยกว่าคน
แจ็คสุขสันต์ วันเกิดครับแจ็ค อ่า ปัญญาวัฒน์ส่งมา แล้วก็แม่สุกัญญาส่งมาแม่จูนแล้วก็ แม่ใหญ่ แม่ใหญ่ส่งมา พี่เล็กพี่เล็กส่งมา พี่เล็กเนี่ยเยอะมากเลยแหละเพราะพี่เล็กถือกล้องไปทุกที่ มาริน ส่งมา รัตดาวันส่งมา กิติยาพรส่งมา คุณชายศิลาอยู่ไหนเนาะวันนี้ชายไม่ได้มาเลย ชายไป
พี่ก็บอกว่าวันวันไหนนี่แหละเล่นโยแถวแถวบ้าน
ใกล้ใกล้ใกล้รีสอร์ทใช่ไหม แต่หรือว่าจะไปนอกไม่ได้อยู่ ไปส่งมา อ่าอะไรนะ พี่จอยส่งมา ลินดาส่งมา กัญญาพัฒน์ส่งมา
พี่พ่อพ่อจะกดออก
นุ้ยส่งมา ต้อย ส่งต้อยที่ติ
สิบสาม
ต้อยที่ติการส่งมา โต้
ไปอยู่เวทีกลางครับ
สุภวิทย์ส่งมา กิรดาส่งมา สุจิรัตน์ส่งมาตระกูลศรีส่งมาจุนทองส่งมา
ขอบพระคุณครับ เอ๊ะ
อ่า พัชราชวันส่งมา
เครื่องร้อนมาก
สิบเก้าส่งมา พัชรีส่งมา หนูนกส่งมา พุจรส่งมา ดวงทองส่งมาอุทัยวันส่งมา
ห้องนี้มีห้องน้ำไหมฮะ
ฮะก็มีตรงนี้ไงลูกเข้าไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลยตรง พอพ้นประตูเสื้อส้มไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลย
อ่าน
หมวยส่งมา
แม่แม่ไม่มีกำลัง support พอได้แต่ส่งกำลังใจให้ได้เสมอครับผมยินดีมากๆครับ
ไม่เป็นไรครับแค่กดไลค์กดแชร์แค่นี้ก็ดีแล้วครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามลูกก็ถือว่าดีที่สุดแล้วครับ
ทำไมคนลดแล้ว
หืม คนรถ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะขอบคุณครับ แต่เมื่อคืนนี้สี่ทุ่ม คนดูพันสองมั้งครับ
เหรอ
ปกติจะเก้าร้อยแปดร้อยว่าทุกคนจะนอนแล้ว เพราะว่าทุกคนรอเที่ยงคืนรอ Happy Birthday
อือหือ ก็เลยได้เป่าเค้กพร้อมหนูเลยใช่ไหมหรือสี่ทุ่ม หกหกทุ่มไม่ได้ไลฟ์ใช่ไหม
ไม่ครับไลฟ์แค่ครึ่งชั่วโมง
น่าดีใจมากเลยมีแต่แม่แม่ส่งมา อ่ะหนูหนูหนูนี้มาหนูแพนมา อ่าครับนี่ครับอันนี้ อ่านะครับนี่คือเพจเต้านะครับที่แม่แม่ ร่วมส่งมานะครับ ส่งมาครับเดี๋ยวจะไล่ไปเรื่อยๆนะครับไล่ ครับ เดี๋ยวให้ดูเป็นคนมาไล่กด ถูกใจดีกว่า ครับ ครับขอบคุณมากเลยนะครับมีหลายภาพที่ พ่อไม่เห็นพ่อไม่มี พ่อไม่เคยเห็นพ่อก็ได้เห็นเพราะว่าพี่น้องถ่ายแล้วเก็บไว้เซลฟี่แล้วเก็บไว้เป็นภาพที่น่ารักที่ประทับใจมาก ครับทุกคน ถ่ายแล้วเก็บไว้ ใครส่งมามินตาอ๋อ สุภาวดี เยอะมากครับเยอะมากเยอะมาก อ๋อแม่ครูโอ แม่ครูโอก็ส่งมา มีหลายคนนะครับมีหลายบางคนบางคนก็ขึ้น
อ๋ออันนี้รูปแบบแรกๆมากเลย ที่เราไปถ่ายเอ่อ อะไรอะ ถ่ายชุดของเสือสำน้อยอะ
อยู่ห้อง อยู่ไม่ใช่เหรอไม่ใช่ของพี่ยศเหรอ นี่เสียสำน้อยหรือของพี่ยศ เสียสำน้อย
ที่พ่อได้ขายกล้องขากล้องจากพี่นะฮะ
ตอนเสียสำน้อยอ๋ออยู่สตูใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อ เยอะมากครับบางคนก็ขึ้นขึ้นหน้าเพจไปแล้วครับอวยพรบางคนไม่ส่งมาแต่ก็ขอบคุณไม่ว่าจะส่งที่ที่มีรูปลูกนะครับที่มีรูปลูกที่พี่น้อง ได้ถ่ายคู่กับลูกนะครับถ่ายคู่กับลูกหรือไปถ่ายหน้าเวทีหรือแคปไว้เวลามีอะไรพี่น้องถ่ายไว้ก็ขอบคุณมากนะครับ เพราะว่าบางคนบางคนไม่กล้าถ่ายกับตัวเองก็มีแต่ถ่ายกับเอารูปลูกก็มี ครับ เยอะมากเยอะมาก คือมีคนไทยน้ำพอแน่นอน อ๋อ อย่าง
<laughs> ก็ก็พ่อบอกให้ส่งรูปหนูเนาะ
อ๋อก็ไม่นั่นแหละเพราะพ่อบอกว่าส่งรูปพ่อกับใครถ่ายรูปกับพ่อบ้างจะมีพอถึงสิบคนไหมเนี่ย
ก็มีแต่รูปพ่อ
ใครนี่ อืม
มีอะไรที่งานตอนนี้คุณมีใช่ครับแต่ตอนเย็นเขาไม่ให้ไลฟ์ครับ
ครับตอนตอนเย็นตอนเริ่มงานเขาไม่ให้ไลฟ์นะครับทุกช่องทาง มา
อันนี้ของใครอ่ะ อ๋อ คนที่ดูแลเราวันนั้น
ครับอ๋ออยู่นี่อยู่นี่
ใช่ครับ
ผู้ช่วยผู้ช่วย ผู้ช่วย โอ้ยขอบคุณ นี่ไม่เห็น อ๋อผู้ช่วยกลับไปสุรินทร์หรือเปล่า
เครื่องหนูร้อน
ร้อน
ว่าจับดู
ที่เคสมันเลยร้อนมันไม่ระบาย เออพอลืมส่งรูปไปพอก็เลย
ให้มีรูปพ่อจริงๆเลย
เออรูปพ่อจริงๆเลย พอจะส่งเขาขึ้นมูแล้วแบบ เยอะมาก
ก็มีรูปเดียวเองรูปที่กำนันส่งมา
พวกพี่เข้าไปแล้วเหรอ
ยังครับ สิบโมงเราจะเข้าไปซ้อมแล้วเนี่ยครับจะสิบเอ็ดโมงแล้ว
อืมพ่อก็จะเข้าไปเหมือนกัน เยอะมากจริงๆพี่น้องเดี๋ยวทีนี้พ่อจะขอตัวไป อ่าคุมซ้อมที่เวทีก่อนนะครับ เดี๋ยวพ่อจะขอตัวไปคุมซ้อมที่เวทีก่อนนะครับเดี๋ยวเราไงเราต้องเจอกันหน้างานอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ขอหยุดไลฟ์ไว้ก่อนนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ